คัดมาให้สำนักเข้าคนค้นหามากกว่า 100 ล้านคน สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของสำนักที่เข้ามากที่สุดและสถิติมาดีที่สุดนะครับเก็บสถิติมาตั้งแต่ปี 2564 มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำนักแรกนะฮะมาดูทางด้านหนังสือพิมพ์กันก่อนนะฮะหนังสือพิมพ์นะครับฉบับแรกที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมก็คือสำนักไทยราษฎร์นั่นเองนะฮะ1 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะชุดแนวนอนนะครับก็มี 8 3 7 2 6 นะฮะชุดแนวตั้งนะครับก็มี 8 นะฮะแล้วก็ 32 แล้วก็ 76 นะฮะต่อมานะครับมาดูสำนักไทยรัฐกันบ้างนะฮะสำหรับสำนักไทยรัฐนะฮะก็ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับขึ้นอันดับ 1 มาแล้วก็นับไม่ถ้วนนะฮะงวดนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนนะฮะก็มี 31 นะครับแนว ตั้งนะครับก็มี 39 นะครับแล้วก็ 8 นะฮะแล้วก็ 15 นะครับจะสังเกตว่าตัวเลขนะฮะค่อนข้างที่จะไปใกล้เคียงกับสำนักไทยราษฎร์กันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของสำนักคำชะโนดกันบ้างนะฮะสำหรับนะครับคำชะโนดนะฮะก็ตั้งอยู่ที่นะครับจังหวัดอุดรธานีนะฮะเป็นแหล่ง ที่นะครับท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ประชาชนให้ความสนใจที่จะ ทางภาคอีสานนะครับที่ท่านใดที่มีนะครับการนับถือนะครับเป็นความเชื่อนะครับก็ไม่ลบหลู่นะครับอันนี้นะครับก็นำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก็มีในส่วนของ573นะครับแล้วก็73นะครับ มาดูนะครับสำนักนี้กันบ้างนะฮะสถิติมาดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับสำนักนี้นะฮะก็คือนะครับชุดสรุปนั่นเองนะครับจับคู่นะฮะก็ให้มานะครับเด่นเลย0 4 5 8นะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่ามีชุด2ตัวเพิ่มอีกนะครับก็คือ01นะครับ07 41 47 51 57นะครับ81 87นะครับ81 87นะฮะก็ถือว่าไปมีนะครับในตัวเลขของหนังสือพิมพ์ดังนะครับเช่นกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมานะครับผมพามาดูนะครับเรื่องราวของพระอาจารย์ตินนั่นนะฮะ หันละนะครับที่ท่านนะครับจากไปนะครับเมื่ออายุ 95 ปีนะครับตัวเลขที่มาเกี่ยวข้องก็คือ 22 นะครับวันที่นั่นเองนะฮะแล้วก็มาเลขอายุนะครับก็คือ 95 นะฮะท่านผู้ชมร่วมนะครับจัด 3 ตัวก็คือ 565 นั่นเองนะฮะต่อมานะครับมาดูนะครับสำนักที่นะครับทุกคนจับตามองกันไว้เลยทีเดียวนะฮะก็คือซื้อหวยยังโยมนะครับก็ให้มาแล้วนะครับชุด 3 ตัวก็คือ 190 908 90 08 83 นะฮะ ก็ถือว่าชัดๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหน้าฟีด YouTube ของทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ